สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันโดยเรื่องของการทำนายฝันตามความเชื่อโบราณกันนะครับ ซึ่งเป็นความฝันที่ต้องบอกว่าทั้งทรงพลังแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย นั่นก็คือ ความฝันที่ว่าเราถูกจระเข้ไล่ตามนั่นเองครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่านอนนอนอยู่แล้วต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเลย หัวใจนี่เต้นรัวเลยนะฮะ เพราะว่าฝันร้ายเนี่ยมันสมจริงซะเหลือเกิน ผมว่าความรู้สึกแบบนี้หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ แล้วก็ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าบางทีความฝันพวกนั้นน่ะอาจจะกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ก็ได้ แล้วในบรรดาฝันร้ายทั้งหมดเนี่ยนะครับ การฝันว่าถูกจระเข้ไล่เนี่ยโอ้โห ถือเป็นความฝันที่ถูกตีความกันมานานมากเลยครับ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่เลยทีเดียว เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าคำทำนายของฝันเนี่ยมันพลิกจากร้ายกลายเป็นดี หรือจากดีกลายเป็นร้ายได้เลยนะ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับรายละเอียดที่สำคัญมากๆแค่อย่างเดียวเท่านั้นเองครับ และไอ้รายละเอียดที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็คือผลลัพธ์ของการไล่ล่าในฝันนั่นแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าจระเข้ตัวนั้นมันไล่กัดเราสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าคำทำนายของสองเหตุการณ์นี้โอ้โหแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เคสแรกกันก่อนเลยนะครับ คือในฝันเนี่ยจระเข้มันไล่กัดเราได้สำเร็จ ตามตำราเขาถือว่านี่เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้เราต้องระวังตัวเป็นพิเศษเลย และคำเตือนที่ว่าเนี่ยนะฮะ มันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจ ไปจนถึงปัญหาใหญ่ ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่อาจจะติดขัดขึ้นมา เสียทรัพย์สิน หรือว่าไปมีหนี้สินที่แบบแก้ได้ยาก และที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือ มันอาจจะหมายถึงการที่เราอาจจะโดนคนใกล้ตัวหักหลัง หรือว่าข้าวของจะสูญหายก็ได้ครับ แต่ถ้าในฝันเรื่องราวมันกลับกันล่ะครับ สมมุติว่าจระเข้มันไล่ตามเราแบบสุดชีวิตเลยนะ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงยังไง มันก็กัดเราไม่สำเร็จ เราวิ่งหนีทัน หรือเอาตัวรอดมาได้ อ่า ทีนี้แหละครับคำทำนายจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลย การที่เราหนีรอดจากจระเข้ได้ในฝันเนี่ยนะครับ ตามตำราเขาทำนายไว้เลยว่ากำลังจะมีโชคลาภเข้ามาครับ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของลาภก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะ หรืออาจจะเป็นกำไรเป็นก่อเป็นกำจากการทำธุรกิจค้าขาย หรือสำหรับใครที่ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนเอาไว้เนี่ย ก็อาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแบบโอ้โหไม่คาดคิดเลยทีเดียวครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไม่ว่าผลลัพธ์ในฝันมันจะออกมาดีหรือร้ายเนี่ยตำราโบราณเขาก็ไม่ได้ทิ้งเราไว้กับคำทำนายอย่างเดียวนะครับ แต่เขายังมีคำแนะนำในการปฏิบัติตัวตามมาด้วย เพื่อให้เรารับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเอง แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือคำแนะนำนี้เนี่ยใช้ได้กับทั้งสองกรณีเลยนะครับ คือสำหรับคนที่ฝันร้าย ก็เพื่อเป็นวิธีแก้เคล็ดไงครับ ผ่อนเรื่องหนักให้กลายเป็นเบาลง ส่วนคนที่ฝันดีอยู่แล้ว ก็เพื่อเป็นการเสริมดวงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เรียกว่าวินวินทั้งคู่เลย แล้วต้องทำยังไงบ้างล่ะ หลักๆเลยนะครับ มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ ไม่ประมาทในทุกๆเรื่องเลยนะ ข้อที่ สอง ก็คือการหมั่นทำบุญทำทาน ไม่ว่าจะกับผู้มีพระคุณหรือการช่วยเหลือคนอื่นตามกำลังที่เราพอจะมี และสุดท้ายข้อที่ สาม ครับ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม ขอให้คิดไตร่ตรองให้รอบคอบถี่ถ้วนอยู่เสมอ เพราะเขาเชื่อกันว่าการปฏิบัติตัวแบบนี้แหละครับ จะช่วยลดทอนผลกระทบจากเรื่องร้ายๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็แสดงให้เราเห็นชัดๆเลยนะว่า ตามความเชื่อแล้วเนี่ย ถึงจะมีคำทำนายออกมา แต่สุดท้ายแล้วการกระทำของเราในปัจจุบันนี้แหละ ก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดี แล้วก็แน่นอนครับ เมื่อพูดถึงการทำนายฝันตามตำราไทยแบบนี้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าหลายคนรอคอยอยู่แน่ ๆ แล้วก็ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ เลขนำโชคที่ซ่อนอยู่ในความฝันนั่นเองครับ สำหรับความฝันว่าถูกจระเข้ไล่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะโดนกัดหรือไม่โดนกัดก็ตาม ตำราโบราณเขาให้เลขเด่นเอาไว้หนึ่งตัวเลยครับ ซึ่งถือเป็นเลขนำโชคสำหรับคนที่ฝันเห็นเหตุการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเลย และเลขนำโชคที่ว่านั้นก็คือเลข แปด นั่นเองครับ ใช่แล้วครับ เลข แปด ตามตำราเขาเชื่อว่าเป็นเลขเด่นที่เกี่ยวข้องกับความฝันนี้โดยตรงเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าคำทำนายมันจะเป็นยังไง ผมว่าแก่นแท้จริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นแค่การเตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ก็แค่นั้นเอง ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดดูกันนะครับว่า ความเชื่อไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม มันให้พลังในการดำเนินชีวิตกับเราได้ยังไงบ้าง